กรมการค้าต่างประเทศ เปิดมหกรรมแสดงสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะเป็นการนำผลงานของผู้ประกอบการ ที่ผ่านการประกวดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทยระดับประเทศ Agri Plus Award และสินค้าที่มีศักยภาพ มาจัดแสดงและจำหน่ายเป็นครั้งแรก โดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Thai Agri Connect Innovating for a Sustainable World นวัตกรรมสินค้าเกษตรไทย เชื่อมไทยเชื่อมโลกสู่อนาคตยั่งยืน นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง ด้านการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย โดยงานค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ณ หอแปด Impact เมืองทองธานี ซึ่งตลอดทั้ง สี่ วันจะได้พบกับสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ที่มีศักยภาพในระดับอินเตอร์ ทั้งสินค้าอาหารและสินค้าไลฟ์สไตล์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการค่ะ
วันนี้นะคะกรมการค้าต่างประเทศค่ะเราภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะเราก็พาผู้ประกอบการมานะคะมาจัดงานเรียกว่า Agri Plus Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่ากรมการค้าต่างประเทศเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะส่งส่งเสริมต่อยอดนะคะสินค้าเกษตรนวัตกรรมค่ะเนื่องจากเรามีการจัดประกวดนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนวัตกรรมเพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทยนะคะแล้วก็เกษตรกรไทยเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมากนะคะกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะกรมการค้าต่างประเทศเราก็อยากจะให้ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นมีเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทยให้มากขึ้นนะคะเราก็มาต่อยอดค่ะเชื่อมโยงกับนักวิจัยเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการแล้วก็เชื่อมโยงกับนักนวัตกรนะคะก็เลยได้มาเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรม ซึ่งเราก็ต่อยอดมาจากการประกวดรางวัลนะคะ Agri Plus Award ค่ะซึ่ง Agri Plus Award เนี่ยก็ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพเลยนะคะซึ่งในงาน Agri Plus Award เนี่ยเราจัดมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราให้รางวัลพระราชทานต่างๆเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะคะมาออกงานค่ะแล้วก็เราจัดอยู่ในงาน Farm Expo สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะคะซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะแล้วก็เป็นงานที่เอาสินค้าเกษตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงในงานนี้งานเดียวเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Agri Plus Expo นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่พาผู้ประกอบการที่ได้รับรับรางวัล Agri Plus Award ทั้งหลายๆปีของเราเนี่ยมารวมกันแล้วก็รวมไปจนถึงผู้ที่มีศักยภาพสูงด้วยนะคะเราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นได้จากการขายสินค้าที่มีนวัตกรรมเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมในงานนี้ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะในงานนี้นะคะเรามีทั้งหมด แปดสิบ คูหาเลยค่ะสินค้าก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมทั้งนั้นนะคะเดินเข้ามาในชมในคูหาของ Agri Plus Expo ของกรมการค้าต่างประเทศนะคะจะไม่เห็น ผลไม้แบบว่าธรรมดานะคะ จะเห็นแต่สินค้าที่นึกไม่ถึงเลยว่านี่คือสินค้าเกษตรนะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าพิเศษที่แปลงร่างแล้วกลายเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมที่มีมูลค่าสูง แล้วก็มีคุณค่ามากๆด้วยค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ เราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มาแสดงผลงานของเขาเนี่ยใน Agri Plus Expo ในครั้งนี้นะคะ ได้แสดงให้ชาวโลกได้เห็นค่ะ ว่าเรามีภาพลักษณ์ที่ดีมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็สามารถ ผลิตออกมาเป็นเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะคะเรื่องที่สองค่ะแน่นอนค่ะเราอยากให้เขาได้มียอดขายนะคะก็เชื่อมั่นว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เค ยู ของเราแล้วก็แปดสิบผู้ประกอบการนะคะสินค้าเขาดีมากๆจริงๆค่ะเป็นระดับเรียกว่าได้รางวัลระดับโลกมาเลยก็มีนะคะก็อยากจะให้มีมูลค่าที่เกิดขึ้นภายในงานนี้มากกว่าสามร้อยล้านบาทค่ะนอกเหนือจากงาน Agri Plus Expo ในวันนี้นะคะที่เราจัดขึ้นเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ยนะคะเราจะพาผู้ประกอบการค่ะที่ได้รับรางวัล Agri Plus Award นะคะไปออกสู่ต่างประเทศด้วยค่ะสำหรับคนที่มีศักยภาพมากๆนะคะมีทั้งไปที่งาน เอฟ เอช เอ ที่สิงคโปร์นะคะมี Foodex ซาอุดีนะคะที่ซาอุดีอาระเบียนะคะ THAIFEX Anuga Asia เนี่ยเราจัดทุกปีอยู่แล้วนะคะก็จัดไปแล้วนะคะเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ปีหน้ายังไงเราก็จะเข้าร่วมอีกค่ะแล้วก็ยังมีงานอื่นมากมายที่เป็นงานสินค้าเกษตรสินค้าอาหารสินค้านวัตกรรมนี่นะคะเราก็จะส่งผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่ะไปสู่ในเวทีโลกเหล่านั้นต่อยอดด้วยค่ะอยากจะเชิญชวนประชาชนนะคะแล้วก็ผู้ซื้อทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้ที่อยากจะมาเยี่ยมชมงานอยากจะมาให้กำลังใจเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะที่เขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะมาสู่การใช้วิจัยแล้วว่าพัฒนาให้มีนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นนะคะมาส่งเสริมให้กำลังใจเกษตรกรของเราด้วยกันค่ะมาซื้อสินค้าอยู่ใน Agri Plus Expo สองพันยี่สิบห้า กันนะคะอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีที่ฮอแปดค่ะในงาน Farm Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะตลอดงานสี่วันนี้เลยค่ะยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ